กราบสวัสดีครับ เมนูแปลก เมนูแหวกแนววันนี้ครับผม อาจจะบ่ดูบ่แปลกครับในช่วงแรก <laughs> วันนี้จะมาคั่วผักบุ้งครับ หรือว่าผัดผักบุ้งครับผม อาจจะบ่ใจ้ไฟแดงอย่างเปิ้นเน่อ ผมจะปรุงไปก่อนนะครับ ก่อนตี้จะเอาลงส้มน้ำมันครับ มีท่านใดเกยใจ๊สูตรนี้กั๋นพ่องครับ ปรุงก่อนครับ แล้วก่อยเอาส้มน้ำมันครับผม นี่ครับผม ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ ใส่ไปหมดเลยครับผม แล้วก็แหวกแนวตี้สุดคือ หมูบ่มีครับ ใจ๊หนังนี่ละ <laughs> คั่วผักบุ้งครับผม ใส่หนังควายต้มครับ <laughs> ส้มบ่แดงสักกำดู <laughs> ของเปิ้นอย่ามาไฟแดงลุกสล่างสล่างครับผม แล้วอันนี้ตี้แปลกตี้ขาดบ่ได้ครับผม นี่ฮะ วิตามินนักดีครับ หนัง <laughs> ผลออกมาคือเป๋นจาอี้แล้วครับผม คั่วผักบุ้งครับ ใส่หนังควายจีครับ <laughs> ไอ้ทุยลุยไฟ ปะทะผักบุ้งไฟแดง <laughs> พอแล้ว บรรยากาศ อย่างก็ <laughs> บรรยากาศนะ มันก็กิ๋นได้อยู่นะครับผม ดูจากสภาพแล้วครับ ก็เหมาะอยู่ครับ เหมือนกับหน้าผักบุ้งทั่วไปนะครับผม คั่วผักบุ้งทั่วไปนะ แต่มันบ่ใจ้จิ๊นไว้ มันเป๋นหนังควายต้ม ควายจีครับ